อาหารเสริม Big Buffalo Premix พี่น้อง เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกอาหารเสริมของงัวของควายพี่น้องซอยให้สัตว์ อ่า ในระบบสืบพันธุ์ต่างๆตัดสัตว์เร็วเป็นสัตว์เร็ว อ่าขยายโครงสร้างบำรุงร่างกายให้งัวให้ควายเจริญเติบโตได้ดี ผู้ใดสนใจอย่าลืมนะครับ อ่าติดต่อสอบถาม ในเพจ ควายนาคาเฟ่หรือ Big Buffalo Cafe พี่น้อง สนใจ add ไลน์ ข้อมูลต่างๆได้อยู่ข้างกระปุกได้เลยพี่น้อง ราคา กระปุกละสามร้อยห้าสิบบาท โอเคครับผม อ่ะสวัสดีครับช่องตระกูลกอพอเพียงมื้อนี้ พิกัดก็มาอยู่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเทื่อมพี่น้องเบิ่งบรรยากาศข้างหลังผม มื้อนี้ก็ เป็นวันอาทิตย์ประจำวันที่ห้านะครับห้าอ่ามีนาพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับมื้อนี้ก็มาพี่น้องมาเช็คราคาควายณตลาดนัดโคกระบือบ้านเทื่อมคือเก่าล่ะพี่น้องเพราะว่านัดเมื่อกี้ผมบ่ได้มาเด้อพี่น้องเด้อ นัดเมื่อกี้ติดธุระพาควายไปโชว์แบบนั้นนี่ก็เลยมาเช็คราคาให้พ่อแม่พี่น้องฟังว่าอาทิตย์นี้ราคาสิเป็นจังไดควายสิมีแบบใดแน่ สิเป็นอ่าแต่เลี้ยงบ่นายห้อยนายหางเพิ่นเอามาเป็นแบบใดแน่เนาะราคาสิเป็นจังไดผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับก็อย่าลืมนะครับ ช่องตระกูลกอพอเพียงฝากประชาสัมพันธ์แน่สิ่งดีๆก็มีมาเนี่ยมาคลิกพี่น้องมาคลิกความสายของช่องตระกูลกอพอเพียงเนี่ยแหละครับมีสองร้อยห้าสิบบาทกับสามร้อยเด้อพี่น้องเด้ออ่า พร้อมส่งนะพี่น้องพร้อมส่งผู้ใดมักเอ่อมาคลิกไปแขนงัวแขนคองัวคอควายก็สนับสนุนช่องตระกูลกอพอเพียงได้โดยการสั่งซื้อเนี่ยแหละพี่น้องศูนย์แปดห้า เจ็ดสี่ห้า เจ็ดสี่สามเก้า นะพี่น้องนะแล้วก็มีอาหารเสริมนะครับอ่าอาหารเสริม อาร์ เอ็ม พี Mix หนึ่งตัวที่อ่ากำลัง อ่า พี่น้องกำลังมองหา เพื่อไปเสริมนะครับเสริมระบบสืบพันธุ์ของอ่างัวของควายเด้อพี่น้องเด้อก็เป็นกระสอบนะกระสอบหนึ่งประมาณห้าร้อยกว่าบาทเลยพี่น้องเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรให้เด้อพี่น้องเด้ออ่าโอเคผู้ใดอยากได้แบบใดก็ลองโทรสอบถามเบิ่งมันนี่ไปเช็คราคานำกันว่าจะเป็นยังไง โอเคครับผม อ่านะครับพี่น้องบรรยากาศนะครับมื้อนี้โดยรวมนะครับ นะครับพี่น้อง ก็ถือว่าบ่หลายปานใดเด้อพี่น้องเด้อ ควายแต่ว่าก็มีให้ให้เลือกชมอยู่พี่น้องผู้ใดก็มาหาควายไปเลี้ยงช่วงนี้ นะครับก่อนฟ้าฝนสิมาเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนที่เข้าสงกรานต์ก่อนที่ฮอดเมษามาเบิ่งว่าสิเป็นจังไดแหน่ ไปเบิ่งนำกัน โอเคครับ นะพี่น้องมาเบิ่ง ราคาควายชุดแรกกันนะครับ ของห้อยตูนพี่น้อง สาวน้อยวะนี่ สาวน้อยพี่น้องเอาเบิ่งสาวน้อยของห้อยตูนเพิ่น โอ้ยตาหักกำลังพอเลี้ยงพี่น้องนะครับ เอาอเลย ก็กลมริบเลยพี่น้อง นะครับหน้าตา แต่ละตัวนี่เท่าไรล่ะนี่ห้อยตูน
คู่นี้ว่า ห้าสิบเจ็ดครับ
คู่
แม่นครับ
อ๋อคู่นี่หาสิบเจ็ดเด้อพี่น้องนะครับมึงหน้าตาเพิ่น นะครับ หาแกง พอได้พี่น้องนะครับกล้วยไทย มันบ้านพัฒนานิดนึงแล้วล่ะพี่น้องนะครับพัฒนามาแล้วล่ะ บริเวณมาบ้านแบบว่าบ้านกระเทือนเนาะพี่น้อง นะครับของหอยตูนเพิ่น แยกกันได้เนาะสมมติจะแยก อายุเพิ่นหลายมันได้หอยตูนนี่อายุเพิ่น
ไอ้สิบเดือนกับแปดเดือนครับ
สิบเดือนก็แปดเดือน
ตัวน้อยนี่แปดเดือน
แม่ทั้งสอง
แม่ทั้งสองครับ
แม่ทั้งสองนะพี่น้องนะ นะครับ เท่าไรก่อนราคาเพิ่น
ห้าสิบเจ็ดครับ
ห้าหมื่นเจ็ดพันบาท คุยเฮาอยู่ใส่คุยเฮาน่ะ
น้องมาซ่อครับ
น้องมาซอเด้อพี่น้องความสูงก็อยู่ประมาณร้อยเท่าใดร้อยเศร้าบ่ฮอดบ่
กายพี่ดอกตัวนี้ตัวกายอยู่
อ่าประมาณร้อยเศร้าเด้อพี่น้องเด้อ
เศร้าบวกเศร้าสองเศร้าสามหมดแล้ว
เออ ประมาณนี้ละ ร้อยยี่สิบขึ้นอยู่ดอกพี่น้องเอาไปพัฒนาต่อยอดเอา ขอเบอร์โทรได้ห้อยตูน
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งศูนย์ห้า
หนึ่งศูนย์ห้า
หนึ่งศูนย์สองแปดครับ
หนึ่งศูนย์สองแปดของห้อยตูนเด้อพี่น้องเด้อน้องมาซ้อผู้ใดมักแบบใดเพิ่นส่งให้ฮอดบ้านเด้อพี่น้อง หรือไปเบิ่งตัวจริงน้ำเพิ่นก็ได้ นี่ครับชุดนี้ ห้าสิบเท่าใดก็ ห้าสิบเจ็ดพี่น้อง ตกตัวละสองหมื่นกว่าบาทเด้อพี่น้องเด้อบ่แพงเด้อ กล้วยสาวหน่อยโอเคครับผม อ่าเบิ่งโคมแม่ลูกพี่น้องผู้ใดมาหาโคมแม่ลูกสายบ้านๆ ไปเลี้ยงนะครับราคาพอฟังอันนี้ลูกแม่บ่
ลูกแม่ครับ
ลูกแม่
แม่กับเย็บสร้างอุดรสองเดือนครับ
แม่กับติสร้างอุดรสองเดือนสั่นนะครับ เนี่ยพี่น้อง สูงหลายวันนี้แม่เพิ่น
ร้อยสามสิบสาม
ร้อยสามสิบสามพี่น้องนะครับ ผสมสร้างอุดรไว้เนาะ
ครับสองเดือน
สองเดือน
สองเดือนกว่าละ
ประกันท้อง คือท่านในตรวจท่านในตรวจเนาะโอ้ลูกงามเลยพี่น้องนะครับ
ลูกไข่กลมครับ
ลูกค่อยกลมซื้อให้ลูกงามอยู่แม่นี่ นี่ครับ มึงถ่ายเพิ่น นี่ นี่ถ่ายเพิ่นโอ้ลูกเพิ่นสีดอกเหล้าดีเลยพี่น้องนะครับ สูงร้อยเท่าไรก็
สูงร้อยสามสิบสามสามสิบสี่ครับ
ร้อยสามสามสามสี่เนาะเป็น
ประกันไว้สามสิบสาม
เป็นลูกแรกเนาะ
ลูกแรกครับ
ลูกแรกสองในซองนี่ละพี่น้องเพิ่งไว้แล้ว เอกสารมีเนาะ
นี่ครับนี่
โอเค ราคาหลายบันได
ห้าหมื่นสามครับ
ห้าหมื่นสามพันอ้าวลูกแม่ได้พี่น้อง นี่ครับแม่เพิ่น นี่ลูกเพิ่นโอ้ แล้วก็สมทางอุดรไปสองเดือนแล้วพี่น้องพี่เราว่านะ ขอเบอร์โทรหน่อย
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
แปดห้าสี่
แปดห้าสี่
แปดสองเก้าหนึ่งครับ
แปดสองเก้าหนึ่งคุณพี่หยัง
ซื้อติ่นครับ
พี่ติ้น
ครับ
อ่าน้องบัวลำพูนี่เนาะ
น้องหัวน้องผู้
โอเคมากแบบใดก็ลองโทรสอบถามคุยอยู่น้องบัวลำพูด้วยพี่น้องเด้อโคมแม่ลูกโคมนี่ โอเคครับผม เอาเบิ่งแม่ลูกแม่ใหญ่ๆพี่น้องนะครับ ลูกแม่พร้อมได้พี่น้องนะครับ ของพ่อตาเพิ่น นี่ครับ นี่พี่น้องอันนั้นโอ้ชิ่งดีคุยหน่อยตัวนี้ ลูกที่เท่าไรพอ
สอง
ลูกสองในสามนี่เนาะประมาณนี้เนาะ แม่เพิ่นตาแต้มดีขนาดบ้งเขาเปิดดีเลยสูงไรมาได้พอ
ร้อยสามหกสามเจ็ด
โอ้ร้อยสามสิบหกสามสิบเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อโคมแม่ลูกโคมนี่ ลูกคนไหนจักเดือนเหรอพ่อ สองเดือนเด้อพี่น้องเด้อนะครับสองเดือน คนสีหลอกเล่าดีขนาดครับมันนี่ แม่เพิ่น
ราคาต่อรองกันได้ดอก
หลายปานใดก็ค่าเพิ่นพอ
หกสิบห้า
หกหมื่นห้าอ้าวพี่น้องก็พ่อฟังนี่แหละครับนะครับ หกหมื่นห้าลูกตัวแม่พร้อมเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ลูกตัวแม่สวยๆเลย สูงร้อยสามสิบหก บวกสามสิบเจ็ดเลยพี่น้องนะครับเบื้องหน้าแม่เพิ่นเขาวงเขาเปิดเปิดเขากระดานเขาใหญ่ๆเลย โครงสร้างดีเด้กล้วยตัวนี้พี่น้อง นะครับ หกหมื่นห้าสันคุณพ่อว่าคุ้ยเขาอยู่ไสพ่อ
มาจากทางชัยวัน
ใช้บ้านเนาะกล้วยอยู่ใช้บ้านเด้อพี่น้องเด้อนะครับ โครงสร้างดีเด้อกล้วยแม่นี่พี่น้อง ขอเบอร์นะพ่อ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
สี่หกสอง
สี่หกสอง
สี่เก้าสี่เจ็ด
สี่เก้าสี่เจ็ดคุณพ่อยังฮะ
สวัย
พ่อสสวาย
สวัย
สวัยเนาะคุณพ่อสวัยเด้อพี่น้องเด้อเรากล้วยอยู่ชัยบ้านเด้อพี่น้อง นี่ครับแม่ลูกโคมนี่สวยๆเลยมาก็ลองโทรสอบถามต่อรองราคาเบิ้งส่งไหนก็ โอเคครับผมเอามาเบิ้งของน้อยๆพี่น้องนี่ครับ แม่น้อยๆเฉย นี่ครับ โอ้ยผู้ใดหาน้อยๆไปเลี้ยงพี่น้อง สองหมื่นเอ็ดดิอ๋อสูงสูงร้อยสิบนี่แหละพี่น้อง กล้วยกับวัฒนเดนั่นดอกประมาณ สิบเดือนสิบเอ็ดสิบสองเดือนนี่แหละพี่น้องประมาณนี้บ่เกินนี้ นะครับ สองหมื่นเอ็ดเนาะ
ครับผม
มีเล็กตัวครับนี่พี่เอามา อันตัวเทิกบ่นะ
ครับ
อันนั้นตัวเทิกเนาะ ตัวนี้ลายมาได้ตัวเทิกตัวนี้
นี่ว่าเศร้าสามห้าร้อย
สาวสามหาร้อยโอ้ตัวละเศร้ากว่าได้พี่น้องเด้อกล้วยอันตัวผูได้อพี่น้องนี่ครับ ผู้ใดมองหากล้วยเนี่ยกล้วยผูไปคุ้น ครับกล้วยอ่าแม่น้อยนี่ครับ ราคาย่อมเย่าพี่น้อง เบาๆเลยยกคู่ก็ได้พี่น้องเอาไปเลี้ยงจอมเหรียญร่องเบิ้งผู้ใดมัก ขอเบอร์นะพี่
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
สองเก้าหก
สองเก้าหก
หนึ่งสามตัว
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เจ็ด
เจ็ด
ครับ
โอเคพี่ยังเหรอ
ชื่อไอ้ครับ
พี่ไอ้เด้อครับนะครับมากครับลองโทรสอบถามเพิ่นคุยเขาอยู่ไสพี่
อยู่อำเภอประจักษ์ครับ
อำเภอประจักษ์อุดรเฮานี่เนาะโอเคครับผม ผู้ใดมากก็ลองโทรสอบถามเบิ่งราคาย่อมเยา สองตัวนี่ เอาเบิ่งแม่สาวบ่
แม่ทับแล้ว
ทับแล้วท้องกี่เดือนแล้วนี่
ทับมอเตอร์ทับ
มอเตอร์ทับ <laughs> มอเตอร์ทับตัวพี่น้องเด้อเป็นรุ่นเอาติดบ่ติด ทับพ่อได้ล่ะ
ทับทะเลทอง
โอ้บักทะเลทองอย่างดีนะพี่น้องพุ่นนะตัวบักใหญ่เลยแม่นี่ โอ้บ่แพงเลยพี่น้องนะครับ
เขา
โอ้ลำตัวยาวดีเด้อควายตัวนี้พี่น้อง นะ ลำตัวยาวดีดีพี่น้องนะครับ แม่สาว หัวตะผสมพี่น้อง ราคาหลายปานใดก็
สี่สิบเจ็ดค่ะ
สี่สิบเจ็ดเนาะ สูงร้อยสามสิบได้อยู่พี่น้องสามสิบสองสามสิบสามหมดแล้วบ่ขาดดอกพี่น้อง นี่ครับ หน้าตาแม่เพิ่น เขาก็ดีได้ล่ะพี่น้อง สี่สิบเจ็ดโอ้ข้อใหญ่ๆพี่น้องค่อยตัวนี้ ข้อใหญ่ดีเด้ นะครับ ชิ่งดีพี่น้องราคาก็พอฟังนะครับสี่หมื่นเจ็ดนี่ครับ บักใหญ่เลยพุ่นนะ มึงไทย พุ่นนะไทยก็ดีได้พี่น้องบนขี้ไหลได้ค่อยตัวนี้ นะครับ ขาแข็งดีเลย สูงร้อยสามสิบ สองสามสิบสามบ่ขาดดอกพี่น้องไทยก็ดี เสื่องเจ้าทะเลทองมีไว้เอกสารได้พี่น้องแต่ว่าเป็นรุ่นเอาว่าสิติดบ่ติดด้วยพี่น้องเป็นเสื่องมาให้แล้ว ขอเบอร์นะ
ศูนย์แปดแปดค่ะหกห้าหนึ่ง
ศูนย์แปดแปด หกห้าหนึ่ง
สี่ศูนย์สามศูนย์
สี่ศูนย์สามศูนย์
ติดต่อไปทางน้องเทียนได้เลยค่ะ
อ่างามมาก็เอาเลยพี่น้องนี่ครับ พร้อมส่ง <laughs> โอเคครับ นี่ครับพี่น้องบรรยากาศมันนี่ก็ กล้วยก็ว่าหลายพี่น้องนะครับ ก็มีแต่กล้วยบ้านๆนี่แหละพี่น้องมันนี่หลายกล้วยบ้านๆกล้วย อ่าราคา บ้านๆเนาเนี่ยพี่น้องผู้ใดมักหาบ้านๆไปเลี้ยงก็มื้อนี้ก็พอหาได้อยู่พี่น้อง นะครับพอมีอยู่ นะครับ ราคาก็อยู่ประมาณสี่ห้าหมื่นหกหมื่นประมาณนี้พี่น้องแม่ลูกก็หกหมื่นกว่า นะครับ ผู้ใดอยู่ใกล้พื้นที่ก็เข้ามาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชื่อมนะครับ เข้ามาเบิ่งเอานะครับบรรยากาศ โดยรอบนะครับ นะครับ นะครับ บรรยากาศประมาณนี้ละมื้อนี้ พาพี่น้องย่างเบิ่งหลายหม่องหลายบ่อน ว่าราคามันเป็นจังไดแน่นะพี่น้องเนาะ แต่ละตัว กล้วยเทือกนี่ก็แพงบ่แพงพี่น้องถูกๆสองหมื่นสามหมื่นบืดพี่น้องมาหาเบิ่งเอาผู้ใดอยากหาไปคุ้น เอาไปคุ้นไปหยังเด้อพี่น้องเด้อแม่ลูกบ้านๆก็อยู่ประมาณ สามหมื่นสี่หมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นประมาณนี้สี่หมื่นกว่าแม่ลูกแม่ ห้าหมื่นนะครับ บรรยากาศเพิ่นนี่ เพิ่นเจีเพิ่นก็ ซื้อไปแล้วพี่น้องนะครับ เอาเบิ่งพี่น้องอีกตัวหนึ่ง บ้านบ้านสาวบ้านบ้าน เท่าไรก็เท่าไรก็ค่าเพิ่นนะสาวห้าอ้าวพี่น้องสูงร้อยยี่สิบห้า แปลงหอดร้อยยี่สิบห้าคนละพี่น้องนะครับ นี่ครับตัวแม่เด้อพี่น้องเด้อขาแข็งเงาดีเด้อ สองหมื่นห้าว่าซั่น ของปลาสุดรอนะครับหน้าตาเพิ่น ก็อยู่ประมาณปี กว่า สิบสี่สิบห้าเดือนนี่แหละ อันนั้นเท่าไหร่ก่อนนั่น
ห้าแปด
อันนี้ห้าแปดพี่น้องมองนะ
นับเงินนับคำนะครับ
นี่ ตัวนี้สวยอยู่เด้พี่น้องสูงร้อยเกือบร้อยสามสิบ
นะครับ
ห้าหมื่นแปดเลยนะครับ ตันดีขนาดโอ้
แล้วค่อยแยกค่อยย้ายจากกันในส่วนของ
ตันดีเลยพี่น้องนะครับ
นะครับใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆ
นะครับห้าหมื่นแปดแล้วของปลาสุดรอเพิ่น
สี่ห้าโมงเช้า
โอ้ชิ่งดีก็น่าจะ
หาผู้ย่าตายายจากทางใกล้ทางไกลดีท่านมาฮอด
อายุคือเขาสองปีเนาะประมาณนี้วะเออประมาณนี้พี่น้อง
ใจเย็นๆนะครับ
ขอเบอร์นะ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สองสองแปด
สองสองแปด
สี่สี่หกเจ็ด
สี่สี่หกเจ็ดปลาสุดรอคือก็ครับตัวนี้สองหมื่นห้า ตัวนี้ห้าหมื่น ห้าหมื่นเท่าไหร่ก็
ห้าแปด
ห้าหมื่นแปดนะครับต่อรองไหนก็มีรถรับส่งของปลาสุดรอ นะครับบรรยากาศ ตลาดนัดโคกระบือมันเชื่อมราคาควายมันนี่ ครับมันนี่บรรยากาศโคตลาดนัดโคกระบือมันเชื่อมกะ บรรยากาศประมาณนี้นะพี่น้องบ่คึกคักปานใด ราคาก็บ่ถือว่าแห้ง มันจะกล้วยบ้านๆนะพี่น้องกล้วยบ้านๆ ก็กึ่งพัฒนาก็มี แล้วพี่น้องเนาะพัฒนาแล้วก็มีแต่ว่า แต่ว่าพัฒนาแบบบ้านๆนะเด้อพี่น้องเด้อ นะครับราคาก็ตามที่ผมนำเสนอในคลิปนะพี่น้องผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามก็อย่าลืมนะครับอยากสนับสนุนช่องตระกูลกอพอเพียง ก็คือมากระดิ่งพร้อมสายนะพี่น้องมาคลิกพร้อมสายแล้วพี่น้องมีสามร้อยห้าสิบเออมีสองร้อยห้าสิบกับสามร้อยเด้อพี่น้องเด้อ อยากสนับสนุนช่องตระกูลกอพอเพียงเพื่อเป็นค่าน้ำมันน้ำมันมาทายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเป็นอ่า ค่ารถค่าล่าก็ อย่าลืมครับเบอร์โทรศูนย์แปดห้าเจ็ดสี่ห้าเจ็ดสี่สามเก้านะพี่น้องเด้ออย่าลืมนะครับเด้อ สนับสนุนช่องตระกูลกอพอเพียงนะครับ ครับ มีอาหารเสริมนะพี่น้องอาหารเสริมอาหารเสริมของบัฟฟาโลพรีมิก ของ ทีมควยนาคาเฟ่เด้อพี่น้องเด้อ เป็น อาหาร เป็นอาหารเสริมบำรุงร่างกาย บำรุงระบบสืบพันธุ์ของงัวของควายเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้ไปให้งัวให้ควายกินควายจ่อยๆจังซี่ตาม ท่าเทนนี่พี่น้องเอาให้กินบ่เกินหนึ่งเดือนพี่น้องเศร้า อ้วน นะครับ ประมาณนี้เลย มันนี่ก็ขออนุญาตปิดคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับพี่น้องบรรยากาศมันบ่คึกคักปานใดเนาะคนก็บ่หลายคนควายก็บ่หลายควายมีแต่ควายเกรด อ่า C ไปพุ่นนะพี่น้อง เกรด B B ลบไปหาเกรด C พุ่นนะพี่น้องนะส่วนมากเหมือนมันบ่มีควายงามดอก ก็พาพี่น้องเบิ่งคร่าวๆผู้ใดเข้าเบิ่งมาแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นี้ด้วยครับ อนุญาตปิดคลิปไปเพียงเท่านี้คลิปหน้า เอาสาควายงามราคาดีๆมาบอกกันใหม่คลิปนี้ขออนุญาตปิดคลิปไปเพียงนี้สวัสดีครับ